เรื่องพื้นที่นะคะเดี๋ยวครูขอไปที่สไลด์เลยนะคะ นักเรียนเข้าใจคำว่าพื้นที่ไหม เข้าใจว่าอย่างไร ไปที่ลักษิตาเลยค่ะครูอยากทราบว่าความหมายของพื้นที่มีความหมายว่าอย่างไร ตอนนี้ทุกคนวางดินสอนะคะหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์ค่ะแล้วก็ฟังลักษิตาให้ความหมายของคำว่าพื้นที่ด้วย ลักษิตา พื้นที่หมายถึงอะไรคะ ตามความเข้าใจของลักษิตาเอง
เป็น ความกว้าง
ความกว้าง
ความยาว
ความยาว
และ
ถ้าความกว้างเราก็ต้องนึกถึง
ห้อง
ห้องเรียนลักษิตาบอกว่าความกว้างนึกถึงห้องเรียน นะคะ ห้องเรียนซึ่งทำไมคะ
กว้าง
กว้างมีด้านกว้างกับมีด้าน
ยาว
ยาวส่วนใหญ่แล้วห้องเรียนมักจะเป็นรูป
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจะมีด้านกว้างกับมีด้านยาวนะคะต่อไปแค่ด้านกว้างด้านยาวเท่านั้นเหรอคะ ถ้าด้านกว้างก็หมายถึงขอบ ดูที่จอโทรทัศน์เลยค่ะทุกคนนั่งหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์นักเรียนดูที่จอโทรทัศน์ของนักเรียน เห็นลูกศรของครูไหม
เห็น
เห็นถ้าครูชี้จากดูข้างบนนะคะ ถ้าครูชี้จากขอบซ้ายบนขอบซ้ายบนครูชี้มาเรื่อยเลยไปที่ขอบขวาบนด้านนี้นักเรียนจะเรียกว่า
ทะแยง
ขาด้านกว้างหรือด้านยาวคะ
ไหน
ด้านยาวเพราะว่าสังเกตดูว่าจอโทรทัศน์เนี่ยลักษณะคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ยาว ผืนผ้า
เอาใหม่ค่ะทุกคนดูใหม่ถ้าครูเริ่มจากบนซ้ายชี้ไปเรื่อยขอบไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงบนขวาตรงนี้ ด้านนี้เราจะเรียกว่า
ด้านกว้าง
ด้านยาว
ด้านยาว
สังเกตว่าด้านยาวต้องยาวกว่า
ต้องยาวกว่าด้านกว้าง
ด้านกว้าง ถูกต้องค่ะต่อมาถ้าครูชี้จากบนขวาตรงนี้ลงมาเรื่อยๆเห็นขอบไหมคะ ลงมาเรื่อยๆเลย จนกระทั่งมาถึงล่างขวา ด้านนี้เราจะเรียกว่า
ด้านกว้าง
ด้านกว้างถูกไหมคะ ดูใหม่ค่ะถ้าครูชี้จากล่างขวาไปที่ล่างซ้ายดูลูกศรค่ะด้านนี้ก็จะเรียกว่า
ด้านยาว
ด้านยาว ถ้าครูชี้จากล่างซ้ายไปบนซ้าย ด้านนี้ครูก็จะเรียกว่า
ด้านยาวกว้าง
ด้านกว้าง นะคะ สังเกตว่าจอโทรทัศน์เนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
นะคะ ด้านไม่เท่ากัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันไหม เท่ากัน ถ้าด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน
เท่ากัน
เราเรียกว่า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
รูปสี่เหลี่ยม
ลืมกันไปแล้วนะคะ เรียนตั้งแต่ภาคเรียนที่1ตอนนี้ลืมไปแล้ว เอาไม่เป็นไรทบทวนใหม่ เพราะฉะนั้นหมายถึงตรงนี้ใช่หรือไม่ ขอบขอบใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ พื้นที่ไม่ได้หมายถึงขอบขอบแต่หมายถึงอะไร
ตรงกลาง
ตรงกลางอย่างเดียวใช่ไหมคะ
และไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่หมายถึงอะไรคะ ทั้งหมดเลยไหม
ส่วน ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าพูดถึงพื้นที่ของจอโทรทัศน์ก็หมายถึงทั้งหมดนี้เลย เพราะฉะนั้นพื้นที่หมายถึง เนื้อที่ทั้งหมดนะคะ
เนื้อที่ทั้ง
อะไรก็แล้วแต่ จะเป็นจอโทรทัศน์ หรือจะเป็นพื้นห้อง หรือจะเป็นที่ดินก็แล้วแต่ หมายถึง
เนื้อที่
เนื้อที่ทั้งหมดหรืออาณาบริเวณทั้งหมด เราเรียกว่า
พื้นที่
พื้นที่ นะคะ แล้วนักเรียนสังเกตว่าเวลาที่นักเรียนไป เดินทางอาจจะมีป้ายติดไว้นะคะ ขายที่ดินเคยเห็นไหม
เคย
เคย ก็หมายถึงพื้นที่ทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะด้านกว้างด้านยาวคือทั้งหมดเลย อย่างถ้าเป็นแปลงรูปสี่เหลี่ยมก็จัดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วหน่วยที่ใช้จะใช้หน่วยเป็นอะไร เคยเห็นไหม เคยเห็นไหม ขายที่ดินมีหน่วยเป็นอะไรที่เห็นตามข้างทาง วาเฉยๆใช่หรือไม่ ตารางวา เพราะฉะนั้นการหาพื้นที่เราจะใช้หน่วยเป็นตาราง ถ้าเราวัดเป็นวา หน่วยก็จะเป็นตารางวา ถ้าเราวัดเป็นเมตร หน่วยก็จะเป็นตารางเมตร ถ้าเราวัดเป็น นะคะ สมมุติว่าเราวัด ความกว้างหาพื้นที่ของสมุดเนี่ย สมุดมีหน่วยเป็นเซนติเมตร แล้วก็จะออกมาเป็นตารางเซนติเมตร หรืออาจจะเป็นหน่วยกลางก็จะออกมาเป็นตารางหน่วย เพราะฉะนั้นการหาพื้นที่จะต้องใช้หน่วยเป็นตารางด้วยนะคะ ตรงนี้สงสัยไหม ถ้าไม่สงสัยอ่านพร้อมกันดังๆค่ะ
พื้นที่หมายถึงเนื้อที่ทั้งหมดหรืออาณาบริเวณทั้งหมด
ดีมากค่ะนักเรียนดูภาพนี้ ครูบอกว่าตรงเนี้ยขาวๆทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพฝาผนัง นะคะขาวๆทั้งหมดนี่เลยเป็นภาพฝาผนัง แล้วเราก็นำรูปการละเล่นของเด็กไทย เราเรียกว่ารูปการละเล่นของเด็กไทย มาติดไว้ที่ฝาผนัง นะคะ ครูให้นักเรียนเปรียบเทียบ ระหว่างรูปการละเล่นของเด็กไทยกับรูปกับฝาผนัง การเปรียบเทียบเราจะใช้คำว่า เปรียบเทียบของสองสิ่งเราใช้คำว่า มากกว่า หรือน้อยกว่าเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเห็นรูปการละเล่นของเด็กไทยแกเห็นฝาผนังนักเรียนจะเปรียบเทียบว่าอย่างไรดีคะ ใครได้ยกมือค่ะ
ฝาผนังมีพื้นที่กว้าง ฝาผนังมีพื้นที่กว้างกว่า
เราไม่ใช้คำว่ากว้างกว่าแต่เราจะใช้คำว่า มากกว่า
มีพื้นที่มากกว่า การละเล่น เด็ก
ลักษิตาบอกว่า ฝาผนัง มีพื้นที่
มาก
มากกว่ารูป
การละเล่นไทย
การละเล่น ของเด็กไทยถูกไหมคะ
ของเด็ก
ทำไมถึงได้บอกว่าฝาผนังมีพื้นที่มากกว่าล่ะ ฝาผนังเหลือที่ใช่ไหมคะเมื่อเรานำรูปมาติดแล้วยังเหลือที่อีกมากสรุปว่ายังถ้าเหลือที่อีกแสดงว่าจะต้องมีพื้นที่
ฝาผนัง เหลือที่
มากกว่าดีมากค่ะหรือถ้าเราไม่ใช้คำว่า มากกว่าเราสามารถใช้คำว่า น้อยกว่าจะใช้ว่าอย่างไรดีคะ
รูปการละเล่นของเด็กไทยมีพื้นที่น้อยกว่าฝาผนัง
ดีมากค่ะเราก็จะบอกว่ารูปหรือใช้คำว่าภาพก็ได้นะคะ ภาพการละเล่นของเด็กไทยมีพื้นที่น้อยกว่าฝาผนังนะคะหรือเราอาจจะบอกว่าฝาผนังมีพื้นที่มากกว่าภาพการละเล่นของเด็กไทยได้ไหม ได้เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเทียบของสองสิ่งเราจะใช้คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าไหนใครงงบ้าง ใครงงบ้างว่าภาพการละเล่นน่าจะมีพื้นที่มากกว่าฝาผนังคิดไหม ไม่คิดนะคะเพราะฉะนั้นที่นักเรียนบอกมาถูกต้องแล้วนะคะ ตอนนี้ใครสงสัยบ้างมีไหมคะ ถ้าไม่มีไปต่อเลยนะครูจะปากเปล่าก่อนนะคะช่วงนี้นะคะนักเรียนมาดูค่ะ ภาพแรกเลยเป็นภาพอะไร
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปที่สอง
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ๋อนักเรียนแยกออกนะคะรูปที่สาม
สามเหลี่ยม
รูปที่สี่
วงกลม
วงอะไรคะ วงรีหรือวงกลม อันนี้จะต้องเป็น วงกลมเดี๋ยวครูขอแก้สไลด์นิดนะคะเพราะเวลาครูทำมาเนี่ยครูมองเป็นวงกลมแต่ออกมาตรงนี้เป็นวงรีนะคะเป็นวงกลม หนึ่งรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะข้อที่สอง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสข้อที่สาม รูปสามเหลี่ยมข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ตอนนี้กลมแล้วนะคะตกลงว่าข้อที่หนึ่งเราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้อที่สองรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสภาพที่สามรูปสามเหลี่ยมภาพที่สี่รูปวงกลมภาพที่ห้า ถ้าครูให้นักเรียนเปรียบเทียบโดยดูจากรูปที่นักเรียนเห็นใน5ข้อนี้ นักเรียนคิดว่ารูปไหนน่าจะมีพื้นที่มากที่สุดมองออกไหมคะ บางคนบอกว่ามองออกแต่บางคนบอกว่า มองไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งถ้าครูบอกรูปนี้มาให้ก็คือรูปอะไร